สวัสดีครับน้านะครับ วันนี้มาอ่อยเหยื่อครับผม นี่นะฮะเหยื่ออ่อยของเราวันนี้ครับมีกากมะพร้าวครับ แล้วก็อาหารเม็ดนะครับ แล้วก็ หัวเหยื่อหมักนะครับ หัวเหยื่อหมักหมักไว้ในนี้ฝนมันตกน้ำเข้านะครับ ก็เลยเละตุ้มเป๊ะครับก็เลยเอามาผสมทำเป็น เหยื่ออ่อยนะครับผม นี่ครับ หงส์แดงฟิชชิ่งนะครับผม จัดไปอ่อยขนาดนี้ไม่เข้าก็ให้มันรู้ไป บูอย่างเดียวครับ
นี่ครับผมไซส์โบโบเลยครับนะครับ ได้ไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งเบ้อเร่อเลยน่าจะประมาณโลนึง ประมาณ เจ็ดแปดโลได้ครับ ตะเพียนโบโบเลยครับ